สบายโล่งแล้วทีนี้ ยังอยู่ยังอยู่ โอเคเข้ามา มา แถม หรือว่าปึ๊ดไปแล้ว พอละพอละ ได้เวลาเอากลับเข้ามาละ โอ้โห หลุดหรือสวนวะเนี่ยสวน อยู่นู่นน่ะ เสียวสายไม่พอจริงๆเลยเพราะว่าใส่สายมันน้อยด้วยครับ มาดิสวนมาสวนมาสวนมา สวนมาอีก ขอบคุณ <laughs> แม่ดีจัง ไม่ต้องเก็บสายมาก ปลาอะไรเทพาแหละแต่วิ่งแบบ โหติดหางก็เลยวิ่งแบบนี้ เหมือนตอนอัลฟาโดนเลยครับ เคยเอาไดว่าอัลฟามาอัดเทพาบ่อนี้นะ แต่ตอนนั้น ตีเองไม่ใช่ช่วงสับเหยื่อเกี่ยวหาง เยอะมันเลยแหละ ตอนนี้ก็ทำได้แค่ปล่อยเขาวิ่งครับเพราะว่า ปิดเบรกหมดไม่ได้ลองเบรกหมดแล้วครับสายขาด อ่ะเพิ่มให้อีกนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดหลอดซะก่อน เขาหยุดแล้วก็ปั๊มครับ ลากมาเลย ลากมาเลย ติดหางเนี่ยหางพ้นน้ำเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้น้อง อย่านุ้ยเสียดายเหยื่อ เอามาในมุมที่เราได้เปรียบครับ เอาปลาขึ้นง่าย นี่แหละ ปั๊มเข้าไปครับ เนี่ยครับ เผื่อใครกังวล เจอชะโดผิดคิวไหวไหมครับนะ Tatula SV 70 TW อ่ะ TW 70 อ่ะเทพาติดหางนะครับ ยังยืนยันคำเดิมครับ รอกมีหน้าที่เก็บสายครับ เราใช้คันเยอะปลาเข้ามา ถ้ารอกแค่เก็บสาย เขาก็แทบไม่ต้องแบกน้ำหนักอะไรเลยครับนอกจากการหมุนเก็บสาย ที่เหลือเราใช้คันเราครับ ช่วยเก็บสาย เยอะแล้วก็ปั๊มครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ยังไงเฟืองมันก็ไม่พังง่ายครับ ถ้าเฟืองพังง่ายนี่ สตรีทเอผมกลับบ้านเก่าไปนานแล้ว ก็นานหน่อยครับติดหาง กับรอกเบรก 45 โล แต่ซ่าครับเราเอามาอัดเทพา ออกอีกแล้ว งัดขึ้นมา นี่ถ้าเป็น สตรีทนี่ จบไปแล้ว <laughs> เนี่ยดูครับออกปึ๊ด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 คิดว่าเบรกเอาอยู่ไหมล่ะครับเนี่ย มาได้เวลาปั๊มกลับแล้วครับ เอาหางขึ้นน้ำนะครับติดหาง โบกน้ำไม่ได้ก็ ว่ายไม่ได้ครับ ว่ายไม่ได้ก็เสร็จเรา โอ้โหหน้า แรงสู้น้ำเยอะเหลือเกิน ไซส์ไม่เล็กด้วยนะ มา ดูจากหางแล้วไม่เล็กเลยนะเนี่ย ปั๊ม งัด หมุน งัด หมุน ยังไงรอกก็ไม่พังครับ เป็นเกมเยอะเทพาที่นานที่สุดเท่าที่ผมเยอะมา <laughs> เพิ่มเบรกเข้าไปอีกหนึ่งคลิก ไม่ให้ว่ายแล้ว เหนื่อย สองตัวนี้น่าจะพอการันตีได้นะครับว่า สำหรับ Tatula 70 งานเทพา ไหวไหม เนี่ยครับสบายๆ ไซส์ไม่เล็กด้วย <laughs> ทางนี้ใกล้แล้ว มันติดหางเนี่ย <laughs> ปัญหา ระวังสายบาดมือ เห็นเหมือนมีติดเหยื่อเลยปะ ไม่ใช่วะหญ้านะ นึกว่าเหยื่อ คีมไหม โอเค โห แม่งแล้วทันที่จะติดหางตัวเล็กๆหน่อยก็ไม่ได้ ลองเอาตัวเริ่มเลย แป๊บเดียว ปล่อยรอด เดี๋ยวมันเหนื่อยติดหาง โอเคยังว่ายพลิ้ว ก็ถ้าสงสัยงานหนักงานใหญ่
โอ้กิโลเท่าไหร่
ทาทูล่า
นี่นัก
สบายสบายครับ อ๋อไปทางนี้ก็ได้ครับโทษนะครับ มาครับ อันนี้ตกได้อันนี้ผมบอกถ้าติดเต็ม ลองให้ดูสักตัวนึง ทาทูล่ากับ ออกทางนี้น่าจะเทพา ไม่น่าจะใช่กับผม หวานหน่อยครับเพราะว่า สายเล็ก อันนี้เคยบอกครับ ก็เย่อคันเข้ามา แล้วใช้ รอกเก็บสาย ยังไงเฟืองก็ไม่พังครับ เขาวิ่งก็ปล่อยเขาวิ่งครับ ไม่ฝืน สบายสบายจริงๆ เบรก 4.5 โล งานกระพงก็ยังไหวครับผมบอก เทพาสบาย เดี๋ยวซีเรียส แล้วก็ไปผ่าให้ดูด้วยว่า เขาไหวจริงๆนะ หัดเบรกเพิ่มด้วยนะเนี่ยผมยังปิดเบรกไม่สุดนะ นะครับเยอะ พอลอกเก็บสาย รอกเราก็จะมีหน้าที่เก็บแค่สายครับไม่ได้รับภาระไม่ได้รับ น้ำหนักปลา ถ้าเราล้างคันแล้วเราหมุนเนี่ยรอกอะไรก็พังครับ เปลืองดีแค่ไหนก็พัง เอามาประกบกับบาซ่อนนี่ โหเบาๆเลยหวดสบาย ไปไหน เอาขึ้นตรงนี้ดีกว่า โล่งๆไม่มีอะไร ได้ที่ขึ้นแล้ว ลอกเก็บสายคันเยอะเข้ามา นี่ยังปิดเบรกไม่หมดด้วยครับ ถือว่าได้เล่นเกมสนุกสนุกกับเทพาด้วย นะดูไซส์กันก่อน ไซส์ไม่ได้เล็กด้วย มุดอีกแล้วมุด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  มุดไม่อยากเสียเหยื่อครับ จะนอนหญ้าอย่างเดียวเลย แม่ใจคอ โอเคขอบคุณครับ โอ้น้องเลือดเยอะ น่าจะปลาใหม่ด้วยเนี่ยยังไม่เคยเบ็ดแต่สิ มาปิดคลิปดีกว่าครับ เห็นกันแล้วนะครับ ทาทูล่าทาทูล่าจริงๆนะ กับเทพา สบายๆเดี๋ยวกลับไปผ่าเฟืองให้ดูว่าเฟืองยังอยู่ดีแน่นอนครับถ้าเราเย่อปลาแบบ ใช้เบ็ดเย่อใช้รอกแค่ เก็บสายรอกอะไรก็ไม่พังกันง่ายๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ